โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจัดทีม SKy Doctor บินลัดฟ้าพาทารกน้อยติดเชื้อตั้งแต่เกิดจากจังหวัดตากเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดพิษณุโลก ชุดปฏิบัติการการบินกองทัพบกกองกำลังนเรศวรจัดเฮลิคอปเตอร์ร่วมกับทีมแพทย์ฉุกเฉิน SKy Doctor จากโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดตากเร่งช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินของโรงพยาบาลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากเป็นทารกเพศชายหนึ่งรายซึ่งเป็นบุตรชายของนางออี้เนื่องจากมีภาวะติดเชื้อจึงคลอดก่อนกำหนด โดยชุดปฏิบัติการการบินกองทัพบกกองกำลังนเรศวรและทีมแพทย์ฉุกเฉินได้ลำเลียงผู้ป่วยขึ้นอากาศยานจากสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวโรงเรียนพบพระวิทยาคมไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกเพื่อส่งต่อให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางทำการรักษาต่อไป สำหรับปฏิบัติการช่วยเหลือดังกล่าวกองทัพบกได้ทำข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเพื่อให้การช่วยเหลือชีวิตพี่น้องประชาชนนับเป็นภารกิจที่สำคัญของกองทัพบกยึดมั่นและพร้อมปฏิบัติภารกิจบรรเทาทุกข์แก่ประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ